โอ้เมืองแปะแปรนาม บุรีรัมย์สุขสันต์งาม รื่นรมสมศักดิ์ศรี ตั้งเมืองแปะ แท้จาก เจ้าพระยา จักรีสองร้อยสี่สิบปี ที่ตั้งมา จากอดีตนี้ปัจจุบัน บุรีรัมย์มีธรรมนูญหมู่บ้านสันติสุขก้าวดีที่ภูมิใจ สถาปนาบุรีรัมย์เพื่อเทิดไทยบดีไทย จักรีวงศ์เอ่ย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  ครบสองร้อยสี่สิบปี บุรีรัมย์ กราบกรานผ่านพิภพ นบบวงสรวง ตื้นตันสวงดวงแด และสุขสันต์ เทิดพระองค์สักการะ นิรันดร์การบวงสรวงขอทานรัชกาลที่หนึ่งเออเอยเออเอยเออเอยเออ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหา ราช ทุกชาติ ไป
อาสิงระวาดพระปฐมบรมก ษัตริย์ ขัตติยะเปรื่องปราด พระราชกรณียกิจ ทรงเป็นนักรบผ่านพิภพผู้ทรงฤทธิ์ ประกาศสิทธิ์เจ้าพระยาจักรี ก่อตั้งบุรีเมืองแปะ ประวัติศาสตร์ สองพันสามร้อยสิบเก้า เจ้าพระยาจักรีกรีธาทัพประทับพักแวง ทรงโสมนัส รื่นรมไตรมต้นแปะ บารมีพระองค์โดยแท้ เมืองแปะเมืองปฐม บรม กษัตริย์ไทย ชาวบุรีรัมย์ รวมพลังตั้งจิตอธิษฐาน อังขยมกรานพระบารมีที่ยิ่ง ใหญ่ เพื่อน้อมรำลึก พระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง อาสิงระวาดพระปฐมบรมกษัตริย์ ขัตติยะเปรื่องปราด พระราชกรณียกิจ ทรงเป็นนักรบผ่านพิภพผู้ทรงฤทธิ์ ประกาศสิทธิ์เจ้าพระยาจักรีก่อตั้งบุรีเมืองแปะ ประว ติศาสตร์ สองพันสามร้อยสิบเก้า เจ้าพระยาจักรีกรีธาทัพประทับพักแวง ทรงโสมมนัส รื่นรมไตรมต้นแปะ บารมีพระองค์โดยแท้ เมืองแปะเมืองปฐม บรม กษัตริย์ไทย ชาวบุรีรัมย์ รวมพลังตั้งจิตอธิษฐาน อังขยมกรานพระบารมีที่ยิ่ง ใหญ่ เพื่อน้อมรำลึก พระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง
นะโม จักรี มหาราชา นะมะพะทา น้อมก่อน ประนมหัตถ์ น้อมมนัสสักการะบูชา น้อมก่อน ประนมหัตถ์ น้อมมนัสสักการะบูชา องค์ปฐม บรมกษัตราแห่งพระราชวงศ์ จักรี องค์ปฐมบรมกษัตริตราแห่งพระราชวงศ์ จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาท สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ระเนตร จอมทัพ สาพศาสตร์ แห่งการรบ ผ่านพิภพพระประถมบรมกษัตริย์แห่งพระราชวงศ์จักรี นบนอบ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง นบนอบ พระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่หนึ่ง ตราตรึงพระราชกรณียกิจนี้สภามหาราชา ตั้งจิต ขออัญเชิญพระราชปณิธาน ความว่าด้วยเดช บารมีที่ทำมา ตั้งใจ จะอุป ปถัมภพย่อยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมารักษา ประชา